เข้ากลับมาแล้วครับ นี่คือเคสจากทาง Corsair ในรุ่น Flame สี่พัน ซีรีส์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวต่อยอดอัปเกรดจากตัว Corsair สี่พัน ที่เคยเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่ว่ารอบนี้นะครับเขามาเป็นโมดูลเขาสามารถสลับปรับเปลี่ยน เขาสามารถถอดประกอบย้าย front panel ใหม่ แถมมีแอมในตัวด้วยเขาบอกมาอย่างนี้ เจ๋งขนาดไหน วันนี้เราจะมารีวิวพร้อมประกอบโชว์ให้ดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับ วันนี้เราอยู่กับเคสตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Corsair นะครับ ในรุ่น Flame สี่พัน Series นะครับ เคสตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเคสที่มีการต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้าก็คือพวกตัว สี่พัน ดี อะไรพวกนี้ที่เคยเปิดตัวไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่ก็เรียกว่า หก ปีแล้วสำหรับซีรีส์ตัวนี้นะครับ แต่รอบนี้มีการต่อยอดอัปเกรดหลากหลายอย่างมาก วันนี้ผมจะพามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเคสตัวนี้ด้านหน้าแล้วรู้สึกชอบเลยคือในส่วนของตัว front panel ครับ ย้ายมาอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับทำให้เวลาที่เราวางเคสบนโต๊ะคอมพิวเตอร์ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ปุ่มเปิดเครื่องเอาเท่มากครับทำให้เวลาที่เราเสียบ ยู เอส บี หรืออะไรต่างๆเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้มันมีกิมมิคเล็กๆ ตรงที่ในส่วนของตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลครับเขาบอกว่าเขามีเหมือนกับตัวแอมตัวช่วยขยายเสียงอยู่นิดนึงนะครับที่ตัว front panel ตัวนี้เลยทำให้เสียงที่เวลาเสียบตัวนี้มันจะดังชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวรู ยู เอส บี Type A สอง ช่องพร้อมทั้งในส่วนของตัว ยู เอส บี Type C ก็เรียกว่ารับสมัยตามปี สองพันยี่สิบห้า ที่เขาจะต้องใช้งานในส่วนของตัว ยู เอส บี Type C แล้วนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่ผมจะพาไปแกะเคสตัวนี้ผมขอพามาดู Accessory หนึ่งตัวนะที่เวลาคุณซื้อเคสตัวนี้มาเขาจะมีแถมมาให้นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Accessory สี่พัน ดี แล้วก็เขียนไว้ Accessory Box เห็นป่ะ อันนั้นเขาเขียนชื่อรุ่นว่า Flame สี่พัน Series สำหรับเคสตัวนี้ แต่ของข้างในกล่องก็ยังเขียน สี่พัน ดี อยู่นะครับอ่ะเปิดออกมาปั๊บคุณจะเจอกับอุปกรณ์ที่เป็นชุดน็อตสาย cable tie เอาไว้ประกอบนะครับ มีสายที่เอาไว้เชื่อมต่อ front panel ทำให้เวลาประกอบเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นเวลาเสียบสายนะครับ มีในส่วนของตัวนี้ครับ ตัวที่เอาไว้จับยึดนะครับ พัดลมหรือว่าเอาไว้ค้ำในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้ มีแถมมาให้อีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเหมือนกับแม่เหล็ก magnet นะครับที่เอาไว้แปะบังในส่วนของตัวสายไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้อันนี้ทีเด็ดสุดนะครับ มันคือตัว frame ที่เอาไว้สำหรับการยึดพัดลมนะครับ ซึ่ง frame ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งได้อิสระว่าเราอยากจะติดตั้งตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นไซส์พัดลม สิบสอง เซน สิบสี่ เซนอะไรพวกนี้สามารถรองรับในการติดตั้งได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้จะมีตัวแผ่นปิดอีกหนึ่งตัว อันนี้คือ accessory นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูตอนประกอบ หรือถ้าใครสงสัยมันมี คิว อาร์ code คุณสามารถสแกนเพื่อดูวิธีการติดตั้งใช้งานได้ แต่ถ้าไม่อยากสแกนดูคลิปผมเดี๋ยววันนี้มีบอก มาเรามาดูกันที่ตัวเคสดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นกระจก tempered glass เช่นเดิมนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้มือบิดใช้มือในการเปิดได้เลยนะครับ วิธีการเปิดฝาตัวนี้นะครับ คุณจะต้องดึงออกมาข้างหลังแล้วก็ใช้มือตัวนี้ดันออกนะครับ พอดันเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันจะมีสลักตัวหนึ่งนะครับ ในการเปิดฝาเคสตัวนี้ โอเค ผมขอเอาฝาไปเก็บก่อน หลังจากเปิดเสร็จเรียบร้อยเราจะเห็นกับภายในที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวยึดเมนบอร์ดตัวนี้ถ้าเราลองดูดีๆเนี่ยเขารองรับในส่วนของตัวเมนบอร์ดที่เป็นพวก บี ที เอฟ เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีช่องสำหรับการให้เสียบสายไฟทางด้านหลังไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดที่เป็นไซส์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ หรือว่า เอ ที เอ็กซ์ ที่เป็นรูปแบบของ บี ที เอฟ นะครับรองรับเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับในส่วนด้านล่างตรงนี้สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะก็คือทุกจุดอะของเคสตัวนี้มันจะเป็นโมดูลคุณสามารถเปิดฝาปิดฝาอะไรต่างๆได้ไอตัวแผ่นเมื่อกี้คุ้นๆไหมครับหน้าตาตัวนี้จะเป็นในรูปแบบของสีใสนะครับเผื่อแบบคุณต้องการให้มันดูแบบมีสีขาวๆมีมิติแต่ถ้าคุณต้องการระบายความร้อนคุณก็ถอดตัวนี้ออกแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าอยากจะให้มันทึบก็ใช้แผ่นตัวสีดำที่เขาแถมมาใน accessory box เปลี่ยนเข้าไปคุณก็สามารถทำเป็นฝาทึบได้แล้วนะครับก็อันเนี้ยเป็นกิมมิคลูกเล่นหนึ่งชิ้นนะครับในส่วนของตัวเคสตัวนี้เรามาดูด้านบนกันนิดนึงดีกว่าด้านบนก็จะมีพื้นที่ในการติดตั้งชุดน้ำใช่ไหมครับวิธีการเปิดคุณก็ขันน็อตเหมือนเดิมครับมีสองตัวใช้มือสามารถหมุนบิดเปิดได้เลยแล้วครับแล้วก็ในส่วนด้านหลังตรงนี้เขาจะมีเหมือนกับยางนะครับที่เป็นตัวโลโก้ Corsair คุณสามารถดึงแล้วก็ยกนะครับเปิดตัวนี้ขึ้นมาคุณจะเจอกับในที่ที่เอาไว้ติดตั้งหม้อน้ำแต่ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้นี่ผมขอลดความสูงโต๊ะให้ดูก่อนคุณจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเฮ้ยทำไมมันมีรูแค่ชุดเดียวล่ะมันสามารถติดตั้งพัดลมได้แบบเดียวหรอมันติดตั้งได้ไซส์เดียวหรอไม่นะครับมันจะมีช่องตัวนี้ครับคุณสามารถเลื่อนโดยการใช้ประแจหกเหลี่ยมคลายตัวนี้นะครับเลื่อนตัวสีเหลืองไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบคุณสามารถติดตั้งหม้อน้ำไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบหรือพัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบได้ถ้าคุณเลื่อนมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบก็จะสามารถติดตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบได้อันนี้คือความเจ๋งที่เขาให้มานะครับคือแบบคุณเลือกได้อิสระเลยว่าคุณอยากจะติดตั้งแบบไหนแล้วเขาไม่ต้องทำให้มันเปลืองเหล็กอะเขาทำมาเป็นโมดูลที่สามารถเลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่างนี้ได้เลยอันนี้ถือว่าดีมากอ่ะเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับด้านหลังของเคสตัวนี้ก็สามารถใช้มือหมุนนะครับตรงนี้ในการเปิดแล้วก็ดันนี่เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับอ่ะเรามาดูข้างหลังกันนะครับเราจะเห็นว่าตัวเคสตัวนี้มันจะเป็นโมดูลแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับตัวนี้เขามีการเว้นไว้ให้หลายคนน่าจะเคยใช้งานชุดน้ำของ Corsair เนาะหรือว่าใช้อุปกรณ์ต่างๆของ Corsair เขาจะมีในส่วนของตัวกล่องลิงก์หรือว่ากล่อง controller นะครับเขาจะมีเว้นเว้าไว้ให้คุณก็เอากล่องมาแปะมันจะเป็นระบบ magnet คุณก็แปะไปนะครับพื้นที่การติดตั้ง เอส เอส ดี สามารถติดตั้งตรงนี้ได้สองตัวนะครับแล้วในส่วนของตรงนี้เขาจะมีการเว้นเว้าเอาไว้นะครับตรงนี้นี่แหละครับที่เราสามารถถอดปรับเปลี่ยนได้ถ้าใครบอกว่าตรงนี้เราไม่อยากใช้ช่องที่มันดูปิดทึบอยากจะติดตั้งพัดลมอยากจะติดตั้งหม้อน้ำนะครับคุณขันน็อตตัวนี้ออกหนึ่งตัวครับถอดปุ๊บออกมาแล้วคุณสามารถใส่ไอ้กล่องตัว accessory ที่มันเป็นที่ยึดพัดลมใส่เข้าไปบริเวณตรงนี้ปึ้งคุณติดตั้งหม้อน้ำคุณติดตั้งพัดลมได้เลยเพื่อที่จะไว้โชว์ให้เคสตัวนี้มันดูมีสีสันให้อากาศ air flow อะไรต่างๆเนี่ยมันได้เยอะมากยิ่งขึ้นคือคุณสามารถปรับได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ตัวนี้เขาขึ้นชื่อว่าคือ Flame ทุกอย่างปรับเปลี่ยนทุกอย่าง custom ได้ แต่ยังไม่หมดครับ ในส่วนของตัวด้านหลังของเคสตัวนี้ครับรองรับพัดลม สิบสอง เซนและ สิบสี่ เซนครับ ตัวที่ยึดการ์ดจอเขาสามารถถอดได้ครับ ถ้าคุณถอด หนึ่ง สอง และ สาม ออกนะครับ คุณสามารถบิดตัวนี้ครับให้กลายเป็นรูปแบบแนวตั้ง แล้วคุณจะสามารถติดตั้งในส่วนของตัวการ์ดจอที่เป็นแบบแนวตั้งได้ อันนี้ถือว่าเขาคิดมาเป็นอย่างดี ใครที่ชอบการ์ดจอแนวนอนคุณก็ใช้ไป ใครที่ชอบการ์ดจอแนวตั้ง คุณก็แค่บิดสลับฝั่งขึ้นมา ก็สามารถติดตั้งใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีและ perfect มากนะครับ ทีนี้ผมพามาดูอะไรตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกัน หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ยพี่เมื่อกี้พี่บอกว่ามันมีที่ยึดในส่วนของตัว controller ของ Corsair ใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมุติผมอยากจะใช้ตัว เอส เอส ดี สองจุดห้า สอง ตัวเลยเนี่ย ผมจะไปติดตั้งที่ไหนใช่ไหมครับ จริงๆ ตรงนี้ Corsair คิดค้นและแก้ไขปัญหาไว้แล้วนะครับ ถ้าเราลองมองดูด้านล่างตรงนี้เนี่ย มันจะมีบริเวณหนึ่งนะครับที่มันเป็นทึบๆ ตรงนี้มีฟิลเตอร์สำหรับกรองฝุ่นในส่วนของตัว power supply แต่ถ้าเราลองมองดูมาที่ตรงนี้ครับ ไอตัวถาดตัว tray ตัวเนี้ยมันก็จะมีคำว่าลิงก์อยู่นะครับ คุณสามารถวางกล่อง controller ที่ด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการจัดเก็บสายไฟที่อยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับ คุณก็สามารถใส่ใช้งานได้อะถ้าลองมองดูจากทางด้านหน้า คุณจะมองเห็นนะครับว่ามันจะมี plate ตัวนี้อยู่ แล้วก็ยึดในส่วนของตัว controller ได้นะครับ แล้วอย่าลืมนะพอมันเปิดฝาตรงนี้ได้อะข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ เวลาที่คุณประกอบคอมอะปกติอะตรงชุด power supply มันจะใส่ยากเพราะมันต้องล้วงมือฝั่งเดียว แต่พอเปิดฝั่งนี้ได้ คุณสามารถจัดทรงจัดสายอะไรต่างๆ เสร็จแล้วค่อยปิดฝาได้ เออ อันนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็เคสตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเขาจะแถมในส่วนตัวพัดลมมาให้นะครับ ตรงนี้มีที่ติดตั้งพัดลมนะครับ ซึ่งด้านหน้าตัวนี้เขาก็จะเป็นในรูปแบบของการปรับเหมือนกันนะครับ คุณสามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของการติดตั้งขนาดพัดลมได้นะครับ วิธีการแกะด้านหน้าก็แค่ดึงนะครับ รอบนี้เขาจะใช้วิธีการตัดเหล็กแล้วก็ทำเป็นแบบนูน ตัวนี้คือเหล็กหมดเลยนะครับ ดูมีมิติสวยงามดี ตรงนี้มีแผ่นฟิลเตอร์อีกแล้วนะครับผมเพื่อป้องกันฝุ่นแล้วก็ในส่วนด้านหน้านะครับ นี่ยึดติดตั้งพัดลม สิบสอง เซนก็จะเป็นขาโมดูล และถ้ายึด สิบสี่ เซนคุณก็สามารถติดตั้งเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบโดย Corsair เออ ก็เรียกได้ว่าเคสดูล้ำดูสามารถปรับแต่งได้หลากหลายอย่างมาก ทีนี้ลองไปประกอบครบเซตกันดูไหมครับว่าเครื่องตัวนี้ถ้าประกอบเสร็จออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง ไปชมการประกอบกันเลยครับ
Body classy, turning heads and causing traffic. You a baddie, yeah. Got you body back, I'm killing shit. Imagine we get active, let's get active. Fresh off the block, shawty. What it is? What love's a Glock forty? Let me spend this time on you. Let me spend that. Wanna get to know the mind of you.
ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือหน้าตาตอนเคสที่ประกอบเสร็จนะครับ ผมก็ต้องบอกตรงๆว่ามันสวยมากแล้วรอบนี้นะครับผมลองจับการ์ดจอแนวตั้งให้ดูนะครับว่าไอตัวเนี้ยมันสามารถใส่การ์ดจอแนวตั้งได้ โดยการพลิกในส่วนของตัว plate ด้านหลังนะครับจากแนวนอนให้มันกลายเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าในกล่องเขาไม่ได้มีแถมสาย riser card นะครับอย่างวันนี้ผมก็ไม่มีสาย riser card เราก็ปล่อยลอยไปนะครับแต่ถ้าใครอยากจะใช้การ์ดจอแนวตั้ง คุณจะต้องซื้อสาย riser นะครับอันนี้ดูดีๆ แนะนำขั้นต่ำคือสาย พี ซี ไอ อี สี่ จุดศูนย์ ถึงจะใช้งานได้ไม่มีปัญหานะถ้าสมมติสาย พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ ผมไม่แนะนำให้ซื้อแล้วในยุคนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการประกอบดีกว่าว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับโดยรวมเคสตัวนี้ประกอบง่ายไม่เจอปัญหาใดๆเลยอาจจะมีปัญหาหงุดหงิดนิดเดียวก็คือด้านบนเวลาที่เราจะยึดหม้อน้ำเนี่ยครับเราจะต้องเหมือนกับขยับใช่ไหมครับที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวสไลด์ว่าจะใส่หม้อน้ำขนาด สิบสอง เซน สิบสี่ เซน สิบหก เซนเนี่ยครับตัวเนี้ยคือทำไมคุณไม่ใช้น็อตที่มันเป็นหัวเดียวกันอันนึงสี่แฉกอันนึงแบบดาวเราก็เลยต้องสลับไขควงไปมาแต่ผมมองว่าอันนี้มันเป็นปัญหาเล็กน้อยมากนะครับอ่ะเรามาดูกันอีกนิดนึงดีกว่าหลังจากที่ผมประกอบไปเนี่ยผมแอบเห็นด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมไม่ได้พูดคือไอตัว cable tie ตัวนี้มันไม่ใช่ cable tie มันคือตีนตุ๊กแกเขามีตีนตุ๊กแกแนวตรง หนึ่ง สอง สาม จุดนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับการที่เอาไว้จัดสายด้านหลังเคสนะครับหลายคนเนี่ยเสียบปั๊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 บเยอะแยะมากมายและสายมันก็จะพลุงพลังใช่ไหมครับคุณสามารถรวบทุกเส้นแล้วก็เดินเดินเดินลงมาตรงนี้หรือว่ารวบทุกเส้นแล้วก็เดินเดินเดินขึ้นก็ได้นะครับเขาจะมีในส่วนของตัวจุดรัดมาให้ทั้งหมดเลยนะครับหรือเคสตัวนี้ถ้าสมมุติคุณอยากจะ mod อยากจะโมอะไรด้านในนะครับแล้วจะต้องมีอุปกรณ์ที่ออกมาจากด้านในเคสเนี่ยเขาก็จะมีช่องในส่วนของตัวลิงก์นะครับที่คุณสามารถแกะได้เพื่อให้สายไฟเนี่ยมันสามารถลอดออกมาได้อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีมากๆนะครับในส่วนด้านหน้าตรงนี้อ่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าในส่วนตัวบริเวณตัวนี้จริงๆมันสามารถเปลี่ยนเป็นแบบยึดหม้อน้ำได้แต่วันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้มันดูแบบดูเรียบๆดูสวยๆไปเลยก็ลองดูแล้วกันว่าคุณชอบสไตล์แบบไหนข้อดีของเคสตัวนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือด้านหน้ามีพัดลมแถมให้เลยสามตัวคุณอาจจะต้องซื้อพัดลมเองเพิ่มหนึ่งตัวที่ด้านหลังแค่นั้นเลยนะครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรโดยรวมเนี่ยอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้าที่เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยผมว่ามันดีขึ้นมากๆมันสามารถแบบปรับได้หลากหลายแล้วก็ในส่วนของตัวฟิลเตอร์เคสตัวนี้ใส่มาให้ครบทุกจุดจริงๆในจุดที่มันจะมีปัญหาเรื่องของฝุ่นเข้ามานั่นเองนะครับก็ลองดูแล้วกันอ้อพูดอีกนิดนึงด้านบนรอบนี้เราจะไม่เห็นว่ามันมีฟิลเตอร์แล้วนะครับอันนี้เหมือน Corsair เขาคิดมาแล้วว่าฝุ่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเข้าก็ต่อเมื่อพัดลมดูดเข้าดังนั้นพัดลมดูดเข้าที่ไหนบ้างครับดูดเข้าที่ด้านล่างตรง power supply ก็จะมีใส่มาให้ดูดเข้าที่ด้านหน้าก็จะมีแผ่นฟิลเตอร์มาให้แต่ตัวด้านบนเนี่ยการใส่แผ่นฟิลเตอร์มันจะทำให้คอมพิวเตอร์ร้อนนะครับเพราะว่า Airflow เนี่ยมันโดนเบรกด้วยฟิลเตอร์นะครับแล้วสุดท้ายแล้วด้านบนเนี่ยคุณจะต้องติดพัดลมเป่าออกอยู่แล้วฝุ่นมันไม่เข้ามาอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ใส่ในส่วนตัวฟิลเตอร์ด้านบนเพื่อการระบายความร้อนที่สูงที่สุดแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าเคสตัวนี้มันยังระบายความร้อนได้ไม่จุใจนะครับในส่วนของตัว plate ด้านล่างตรงนี้เขาก็จะมีที่ยึดพัดลมอีกสองตัวด้วยกันเผื่อใครใส่การ์ดจอแนวนอนและอยากจะระบายความร้อนการ์ดก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับอาจจะติดซ่อนด้านล่างหรือติดด้านบนอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับก็ลองดูแล้วกันครับโดยรวมเนี่ยผมมองว่าเป็นเคสที่ลงตัวไม่ดูเวอร์วังอลังการจนเกินไปประกอบง่ายใช้ง่ายนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ